สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายก้องพิภพจอดนอก เป็นตัวแทนนำสวดมนต์ธรรมจักรครับ สิ่งที่เราได้จากการสวดมนต์นะครับ คือ 1. เราได้มารวมตัวกัน อย่างที่สองก็คือเราได้เรียนรู้ว่าไอตัวบาลีสันสกฤตเนี่ย มันออกเสียงว่ายังไง แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า บทสวดนี้เนี่ยมันท่องว่ายังไงด้วยครับ แล้วก็ ทำให้เรามีสมาธิ มากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาพรชาวสมุทรค่ะ เป็นตัวแทนนำสวดมนต์ธรรมจักรของโรงเรียนวัชนะสงคราม สิ่งที่ได้รับจากการสวดมนต์ธรรมจักรนะคะ ข้อ 1 ได้รับสมาธิค่ะ ข้อ 2 ได้การฝึกอ่านออกเสียงค่ะ นี่เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนวัชนะสงครามได้จัดขึ้นทุกวันศุกร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ เขียวโสภานะครับ เป็นครูผู้ดำเนินกิจกรรมนะครับ ก็ ผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมสวดมนต์ธรรมจักรในครั้งนี้นะครับ หลักๆก็คือ1เนี่ย นักเรียนทุกระดับชั้นนะครับ ตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 นะครับ ทุกคนได้มีการฝึกสมาธินะครับ รวมถึงได้ฝึกการอ่านออกเสียงภาษาบาลีนะครับ โดยเฉพาะ บทสวดต่างๆนะครับ ที่นักเรียนทุกคนเนี่ยได้สวดไปเนี่ยคือแน่นอนครับว่า ในช่วงแรกๆเนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะเป็นการอ่านหรือท่องตามใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเรามีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันเนี่ยแน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้ฝึกอ่านรวมถึงสามารถจำบทสวดมนต์นี้ได้ด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ทางโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการเข้าร่วมแล้วก็เห็นผลนะครับในเรื่องหลายอย่างทั้งสมาธิการอ่านออกเสียงต่างๆนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับ
ประโยชน์ของการสวดมนต์ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรของนักเรียนโรงเรียนวัดชนะที่เห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือทำให้นักเรียนเกิดสมาธิ เมื่อนักเรียนเกิดสมาธิแล้ว นักเรียน เรียนหนังสือก็จะทำให้นักเรียนมีความเข้าใจ มีประโยชน์ทำให้ผลการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น เวลาที่นักเรียนไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนที่จะใช้ในการสอบหรือทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่าย เพราะสมาธิที่เกิดขึ้นค่ะ